สวัสดีครับ FC วันนี้มาพบกับช่องกานต์ บ้านนา 95 พามากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกับเจ้าพ่อขุนด่านตาลคู่นะครับ FC นะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรไปด้วยกันนะครับ FC ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ FC นะ ขอให้มีโชครับทรัพย์รวยๆเฮงๆปังๆทุกช่องนะครับ FC เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกราบไหว้ปู่ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ FC วันนี้กานต์ บ้านนา 95 พามากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกับเจ้าพ่อขุนด่านตาลคู่นะครับผม ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ติดกับตลาดเทิดไทยนะครับ FC นะ ฝั่งขาออก FC ท่านใดที่อยู่ทางใกล้ทางไกลนะครับแวะมากราบไหว้ได้เลยนะครับ FC ติดกับสถานเจ้าภาพนี่แหละครับผม เรามาเตรียมตัวกราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพ่อขุนด่านตาลคู่กันนะครับ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เรามาเตรียมของไหว้กันนะครับ FC นะ วิดีโอนี้ ขอให้มีโชคลาภรวยๆปังๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ ได้มาแล้วนะครับพี่ นะครับ นะครับ FC ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ขอให้มีโชค มีลาภ รับทรัพย์ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ตลอดปี 2569 แล้วก็ตลอดไปนะครับ ขอให้ครอบครัวหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะครับ FC นะ วันนี้กานต์ บ้านนา 95 พามากราบไหว้ขอโชคขอลาภกับองค์เจ้าปู่ งวดที่ก่อนหน้านั้นปู่ให้ถูกอายุต้นตาลปู่นะครับ FC นะ 16 นะครับ สามตัว 706 นั้นไปออกเลขฝาเอ็มร้อยนะครับ FC นะ ลางวดก่อนที่ออก 706 กับ 16 นั่นแหละครับ FC แล้วก็งวดล่าสุดที่ผ่านมา 972 หรือ 02 เนี่ย กานต์ บ้านนาไม่ได้มานะครับ FC นะ ไม่สบายนะครับ ลุกไม่ไหวนะครับ ไม่ได้มากราบไหว้นะครับผม อันนี้มาขอรอบใหม่นะครับ ของเดือนนี้เลยนะครับ FC นะ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ มีโชค มีลาภ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองนะครับผม คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นสมปรารถนาทุกประการนะครับ FC ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากทางช่องนะครับ ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ครับผม อธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์ บ้านนา 95 ได้เลยนะครับ ช่องกานต์ บ้านนา 95 เป็นเพียงสื่อกลาง เป็นสะพานบุญนำเสนอแนวทางนะครับ มาฝาก FC ทางบ้านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ มาร่วมสร้างจอมปลวกไปด้วยกันนะครับ FC เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ งวดขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ทุกช่องนะครับ FC เราไปรอลุ้นเลขธูปกันนะครับ ดูเลขธูปกันนะครับ FC นะ เลขธูปที่กานต์ บ้านนา 95 จุดได้นะครับ FC นะ 73 นะครับ FC 73 นะครับ เรามารอลุ้นตัวที่ 3 ไปด้วยกันนะครับ FC สวัสดีครับ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่องนะครับ FC นะ วันนี้กานต์ บ้านนา 95 พามากราบไหว้ ขอโชคขอลาภขอพรกับศาลเจ้าพ่อขุนด่านตาลคู่นะครับผม นี่นะครับ เจ้าพ่อขุนด่านตาลคู่ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ฝั่งขาออกนะครับ FC เราไปรอดูเลขธูปตัวที่ 3 กันนะครับ FC นะ นี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าศาลนะครับผม ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้มีโชครับทรัพย์ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองนะครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ FC เราไปรอลุ้นเลขธูปกันนะครับ สาธุ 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 เลขธูปตัวที่ 3 นะครับ FC นะ เลขธูปตัวที่ 3 นะครับ สาธุ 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 ตัวแรกเป็นเลข 7 นะครับ FC ตัวที่ 2 เป็นเลข 3 นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ FC ตัวที่ 3 ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่องนะครับ FC นะ ตัวที่ 3 ก็เป็นเลข 3 นะครับ FC 3 มา 2 ตัวนะครับ กานต์ บ้านนาขออนุญาตกันให้นะครับ FC นะ 732 นะครับ 732 นะครับ FC ตัดเล่นด้วยนะครับ 73 37 33 32 นะครับ 7 กับ 1 อาจจะเป็นพี่น้องกันนะครับ FC กันไว้สักหน่อยนะครับผม 7 อาจจะเป็น 133 ก็ได้นะครับ FC หรือ 3113 นะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่องนะครับ เดี๋ยวไปกราบลาปู่นะครับผม เดี๋ยวเรามากราบลาปู่ไปด้วยกันนะครับ FC นะ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากทางช่องนะครับ FC นะ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ เลขธูปที่กานต์ บ้านนาจุดได้นะครับ FC นะ 733 นะครับ หรือ 133 นะครับ 3 มา 2 ตัวก็อาจจะเป็น 732 หรือ 132 นะครับ FC นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเรามากราบลาปู่ไปด้วยกันนะครับ FC เดี๋ยวเรามาดูเลขฝา M100 นะครับ FC นะ มาดูเลขฝา M100 นะครับ เลขธูปจุดได้นะครับ 733 นะครับ 733 หรือ 133 นะครับ 3 มา 2 ตัวก็อาจจะเป็น 732 หรือ 132 นะครับ FC เลขฝา M100 นะครับ เลขฝา M100 นะครับ FC 057 นะครับ FC นะ 057 นะครับ ตัดเล่นด้วยนะครับ FC นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เลขฝา M100 057 นะครับ FC 057 นะครับ FC นะ ฝา M100 057 เบอร์ก็ Y26 นะครับ ส่วนเลขรหัสฝา 057 นะครับ FC ครับผม สาธุ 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 ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้มีโชคลาภ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ด้วยเถิด สาธุ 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 ขอพรเจ้าพ่อขุนด่าน เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้โชคให้ลาภลูกหลาน มีเงินปลดหนี้ปลดสิน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง มีโชครับทรัพย์ตลอดปี 2569 ตลอดไปด้วยเถิด สาธุ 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 เรามากราบลาปู่ไปด้วยกันนะครับ ครับผม สุดท้ายนี้นะครับ กานต์ บ้านนา 95 ก็ขอย้ำตัวเลขธูปนะครับ ที่จุดได้นะครับ 733 นะครับ หรือ 732 ก็ 3 มา 2 ตัวนะครับ กันให้อีกตัวก็คือ 7 กับ 1 อาจจะเป็นพี่น้องกันนะครับ FC กันเหนียวไว้นะครับ อาจจะมาเป็น 133 หรือ 31 ก็ได้ FC ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนเลขฝาโลงศพกินร้อยก็คือ 057 นะครับ FC 057 นะครับ ก็กันไว้อีกแบบเช่นเคยนะครับ 7 กับ 1 อาจจะเป็นพี่น้องกันนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ รับทรัพย์ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง มีโชครับทรัพย์ ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่องนะครับ FC นะ สวัสดีนะครับ